คนต่างชาติที่เข้ามา <coughs> แล้วเขาจริงจังอะไรไหมนั่นน่ะ <coughs> รักทางไกลความสัมพันธ์นี้จะไปต่อได้ไหมเขาคิดยังไงกับเรานะคะ ไปต่อได้ถ้าเราอดทนนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ถามว่าเขาชัดเจนไหมมันยังไม่มีอะไรชัดเจนเลยค่ะ แนนคนนี้พี่อ้วนเขาจะกลับมาไหมคะแนนคนนี้รู้สึกว่าถามกลับมา2 ครั้งแล้วคำนี้เขาจะกลับมาอยู่นะคะ เจี๊ยบค่ะ คนคบเงียบไปจะติดต่อไหมคะมีโอกาสติดต่อมานะคะ คุณชนค่ะ ไอ้ค่ะจะเลิกกับพ่อของลูกขาดไหมคะ นี่ค่ะยายขึ้นมาจนถึงวิ ยายจะรันคำถามเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นคำถามเดิมๆ จริงค่ะ มันเป็นคำถาม เห็นค่ะ เห็นค่ะ คุณแนนค่ะ ความสัมพันธ์นี้จะไปต่อได้ไหม ไปต่อได้ถ้าเราอดทน